กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทกับเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ2เหรียญสปสนี้ สำหรับ2เหรียญนี้เป็นปีพศเดียวกันนะครับท่าน ปีพศเดียวกันนะครับแต่คนละรุ่นแค่นั้นเองคือรุ่น5 บาทกับเหรียญ10 บาทครับท่าน เราไม่รู้ครับว่าเหรียญนี้เหรียญ5 บาทจะเป็นปีพศอะไรนะครับท่านติดอยู่ใน10อันดับที่หายากเลยไหมครับสำหรับ2เหรียญนี้นะครับท่าน ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับท่านชูเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สี นี่ครับ ผสมทองแดงนะครับเนี่ยคือเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยดูสิครับทองแดงเห็นชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะขอบเฟืองนี่โอ้โหสุดยอดมากครับสำหรับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วมากครับนี่ครับด้าน หน้าครับต้องมาดูอย่างนี้ครับจึงเห็นชัดเจนครับดูใกล้ไปดีกว่าเห็นชัดเจนเลยครับตัวหนังสือเห็นชัดเจนมากครับ ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่านแล้วบรมรูปของท่านดูดิครับเห็นรอยนูนขึ้นมาชัดเจนครับก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้ได้เลยครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับ คมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านเห็นชัดเจนมากเลยครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างยังไว้นะครับท่านไม่ค่อยมีเวลานะครับท่านทำงานไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดครับเหรียญนี้ครับจะมีรอยบุบรอยบี้ไหมดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆจนครบรอบนี่แหละครับเราถึงจะเห็นว่ารอยบุบรอยบี้อยู่ตรงไหนครับสำหรับเหรียญนี้ครับมีไหม เท่าที่ผมดูเดี๋ยวไม่มีเลยครับท่านไม่มีเลยครับท่าน ขอบเฟืองนี่สุดยอดครับคมชัดเจ๋วมากครับการสึกหรอมีครับแต่นิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สุดยอดจริงครับหายากมากที่เจอแบบนี้ได้นะครับนี่ครับ มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับท่านประเทศไทยพศ2537ครับท่าน2537นี้ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ ตามลงมานี่คือกระเบื้องครับท่านกระเบื้องแล้วก็ล่างสุดก็5 บาทไทย5 บาทอาราบิกนะครับดูตรงนี้ครับ หัวบอยไม้ไม่มีรอยขีดนะครับนี่ดูสิครับตั้งแต่หาง เลข5ตรงนี้ครับที่ปลายปากกาจีเราขึ้นมาหัวบนใบไม้บอยไม้เนี่ย ไม่มีรอยขีดนะครับนี่ครับราคาดีมากครับนักสะสมต้องการแบบนี้มากเลยนะครับท่านเพราะทุกวันนี้หาเจอยากมากนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญปีพศ2537เหรียญ5 บาทนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ2537เนี่ยจำนวนการผลิต อยู่ ความกว้างของเหรียญ24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 123,443,000 เหรียญนะครับท่าน 123,443,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองครับท่าน มาดูเหรียญที่2ครับนี่คือเหรียญ10 บาทนะครับท่านปีพศเดียวกันนะครับท่าน แต่เราไม่รู้ครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และ UNC เขาให้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับ สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ คือเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนข้างในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆครับสวยงามเอาการนะครับเนี่ยแบบนี้ครับหาเจอยากมากที่เจอได้นะครับแบบนี้ คมชัดเจ๋วมากครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่านเดี๋ยวบรมรูปพระองค์ท่านดูครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับท่าน มาดูขอบเฟืองเดียวกันครับเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหครับสุดยอดครับ คมชัดเจ๋วมากครับท่านขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับเห็นอยู่กับปลายแบบกาจี้นี่นะครับท่าน ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับรอยบุบรอยบี้มันก็ต้องมีปกติธรรมดานั่นแหละเพราะเหรียญแบบนี้ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวนะครับท่าน นี่ครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับก็ปีพศ2537นั่นแหละครับ ประเทศไทยพศ2537ครับท่าน2537นะครับท่าน มันได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามแต่ลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญ10 บาทปี2537นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ2537จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ โอ้คู่มืออยู่ไกลเกิน150,598,831 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ150,598,831 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยนต์ซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน100 บาทนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับตกอยู่ที่15 บาทถึง20 บาทเท่านั้นเอง นะครับ